เราบ่จื่อและ เปลี่ยนสติกเกอร์
อันลาวบ่นะ เออคักไว้ส่วนลาว
การละครั้งหนึ่งที่สวนฮักสกลเห็นบ่
คักเนาะบ่
เออ
ส่งหั้นนะ
<laughs>
นั่น
สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ด้วยพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหน้าตากลาง <laughs> คะ อุ้ยบ่ตก แยบๆเมื่อกี้หน่อยเดียวนึง ตกหน่อยหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ
จ้าเส้นเล็ก
โอ้หนูจะเอาเส้นอันนี้
เป็นหยัง
เส้นหมี่นี่
เอาค่ะ
เส้นน้อยๆนี่พอคำเอายัง
คือกันหั้นแหละ
เอาคือกัน
เออมีสองเนาะ
ค่ะ
จ้า
อาจารย์บ่อยู่บ่ เอ้าเพิ่นอบรมบ่มื้อนี้ เอ้าคือได้ยินเสียง อ๋อ
อัดคลิปเพิ่นบอก เดี๋ยวเพิ่นอัดคลิปเพิ่นไว้
มาเซอร์ไพรส์ว่าซั่น
มาแต่โรงเรียนว่างหนึ่งหัน
อ๋อเราเห็นแล้ว เอื้อยเห็นแล้ว
อ้าวมีน้ำบ่
น้ำก็มี
สวัสดีมากมายครับ โอ
มาเจ้อกันมื้อนี้แบบ
วันนี้ไม่ได้นัดหมายครับ แล้วก็เมื่อกี้ <laughs> ก่อน
เจ็บขาเลย
เราที่จะมาก็ไปช่วยงานโรงเรียนครับ
ค่ะ
คือเราจะมีโครงการทำเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนตัวอย่างนะครับเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนตัวอย่างนะครับ ก็พากันไปเคลียร์พื้นที่เนาะพากันไปเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงสงกรานต์นะครับ น้องนุ่งมาก็จะได้เห็นว่าเราทำเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้แบบนี้เรามีโครงการแบบนี้แบบนี้ให้น้องๆเขาเห็นนะครับ หลังจากเสร็จเคลียร์พื้นที่เสร็จปุ๊บเราก็ไป ซ้อมกีฬา วอลเลย์บอลเพราะว่ามันจะมีการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลด้วยช่วง สงกรานต์ก็คือเรามีกิจกรรมคืนสู่เหย้าศิษย์เก่านาตากลางนะครับ มีรักแฟนเพลงเพื่อนพ้องน้องพี่บ้านนาตากลางตำบลบะฮีอำเภอพนัสนิคมสกลนครนะครับ ก็ ใครเป็นศิษย์เก่านาตากลาง เรามีการจัดงานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่านาตากลาง เพื่อหาทุน ก้อนหนึ่งนะครับ ไว้ที่โรงเรียนนะครับ เพื่อใช้จ่ายในยามฉุกเฉินนะครับ เราก็มีกิจกรรม ทำเสื้อเนาะเสื้อหลายคนน่าจะได้รับแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมการแห่
ไม่มีเรือบ้างแล้วคะเสือ
<laughs> เสื้อทำตามมาเป๊ะไม่คิดว่าคุณทิพย์จะมาเยี่ยมเยือน ก็
มาหลายรอบอยู่เลย
หลังจากเสร็จปุ๊บนะครับหลังจากเสร็จปุ๊บก็ประกันซ้อมวอลเลย์ครับซ้อมไปซ้อมมาด้วยที่ไม่เคยตีวอลเลย์มาแล้ว40
แล้วก็เลย
กว่าปี คิดดูตั้งแต่ประถม 40 กว่าปีไม่เคยตีวอลเลย์ครับก็ไปตีครับก็ยังพอตีได้อยู่แต่ร่างกายมันไม่ให้ครับล้มซ้ายล้มขวามีพักหนึ่งสะดุดล้มแล้วก็นี่ครับแต่คิวขึ้นขาเลยครับ
40 กว่าปี อยู่ถึงคะ
ตอนนี้
บ้านหนูน่าจะ
ปวด ตอนนี้ปวดเดินกระเพกกระเพก
เอ็นพี
ประมาณนั้นเลยครับเอ็นพลิกครับก็เลยวันนี้น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้ววางแผนว่าจะไป ซื้ออาหารสัตว์วางแผนว่าจะมาตอนกิ่ง
โอ้หัวอาหารสัตว์บอกซื้ออยู่ไสอาจารย์
เซยูที่พันนา
พันนามีขาย
อำเภอ
ห่านขายอาหารสัตว์เลยบ่
ขายปุ๋ยทุกอย่างเลยแต่ก็มีอาหารสัตว์นำ
อ๋อ
แล้วก็ว่าจะมาตอนกิ่งไม้วันนี้ไว้ก็คงไม่ได้ทำแล้วนะครับ ปวดนวดอยู่นะครับ
แนมเห็นไกลๆเอ้าคือย่างต่างๆแท้วะ
นี่ครับ โอ้ เมื่อกี้นอนนวดอยู่ได้ยิน ภรรยาบอกอ้าวน้องทิพย์มาหาโอ้เหรอเขาต้องกระเพกลงมาหา
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นนี่น้องใหม่น้องใหม่อร่อยไหมครับก๋วยเตี๋ยว
น้องไม้
อร่อยค่ะ
อื
มาหลายรอบอยู่แต่มันรีบนะเทื่อนี้ก็เลยบ่ได้มีเวียกหยังแล้วก็เลยแบบแวะได้
ม เออ
ใกล้จะได้กลับว่า
เออ เออ
นี่ตะกอกใหม่ยังทันได้มานะตะกอกใหม่นี่
อื
เป็นได้รสชาติ
ม
นี่แวะมานะ
แล้วจะเอาไปเปิดสาขาสองที่
แวะกลับมากินก๋วยเตี๋ยว
ลาวก็ได้นะเออ
แหน่บัวคำมาบ่มาเฮียนสูตรนำเพิ่น
อืม
ตำบลเฮาหมู่บ้านเฮา
จับย้ำไหน
จับเงิน
เพิ่งมากินเส้นอยู่เฮือนนะ
เออ
ผมก็ เล็กน้อยก็อยู่ในนั่นแหละก็อยู่
แซ่บเนาะมากินกัน
ตั้งดีอยู่ดีนั่นแหละ
มาเยี่ยมอาจารย์บ่ได้มาเฮิงเลยเด้ไกลไปไกลมาว่าสิแวะตอนนี้กะมันรีบหั้นนะ
ได้ ของที่ นั้น
อ่ะ
ผมไหมผมราคา
แต่เอาก๋วยเตี๋ยวให้ผม
เอาอันนั้นเอื้อยเอาอันนั้นแหน่ ซาปัน
แล้วไอ้ มารอบนี้
มันมีชาไทยบ่
มารอบนี้ทีมงานผู้ช่วยต่างๆนานาไอ้พวกอ้วนๆนะไม่มาเลยเนาะไปเนี่ย
แม่น ให้อยู่ยังมานํ
เหรอ
เห็นป่าไปขี่ยนต์มาซ่านขี่ยนต์บ่เอามานำ
เออ เออ
ไปขึ้นอยู่สกลนครน่ะเด้อยู่สว่าง
อืม
เอาชาเขียว
ซ่าน
เขียวเย็นหรือปั้น
ปั่นเอออันเย็น
ให้อยู่
เออเบาหวิวเนาะเบาหวิว
เพิ่นยังบ่ทันได้เข้าเรียนแต่ว่าช่วงนี้ยังยากนำเฮ็ดนาแซง
หน้าแซงคือหน้าผัว
ทำนาแซงนะ
หน้าปัง
นาปัง
นาปัง
โอ
กินน้ำปัง้ ใส่คำตัวใส่คำแบบ
นาแซง
เก่าเลย
แม่น
นาแซงฤดู
เออเออคือแซงฤดูมาก้อนประมาณนั้นเนาะเริ่มหน้าแซง
อุ้ยยากเฮ็ดนาแซงก็น่ะบ่พอไปแก้ไขเดือน
เอาแล้วเอามาจากไหนเอามาจากลาวหรือจะเอามาจากไหนไอ้นี่
อ๋ออันนั้นมาแต่อุดร
ไอ้ท้ายรถ บ่
มาแต่บ้านนอนนี่ว่า
อืม
อัน FC เพิ่นบ่ได้ใส่แล้วเพิ่นให้เอาไปใส่เอาเมื่ออันไว้สูบรถอยู่บ้าน
อืมดีใช่ไหม ไปฮอดวานอนไม่แวะกล้องห้วยไร่รถ
แวะ
โอ้แวะอยู่เพิ่นบ่อยู่
เหรอ
เพิ่นอยู่กรุงเทพ
ติดกันเลย
เออ
ไปนอนไกลๆเพิ่นนั่นแหละ
เออ โอ้ไม่นัดล่วงหน้าไม่ได้ล็อกกล้องห้วยไร่
ห่างกัน 200เมตร แต่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นอยู่กรุงเทพพู้นไปบ่อนตึกถล่มพู้นเด้
เออเออเออ แล้วลาว มีปัญหาอยู่เหรอ
หึบ่มีอยู่ทางเหนือ
ไม่มีถล่มไม่มี
ทางเหนือพูดแล้วของมึง
สะเทือนแต่บ่ถล่ม
อ๋อ แต่พม่านี่โอ้โหยับเยินเลยจริงๆเนาะ
เนาะไปไต่ต้นเขาเนาะ
เออ
อยากจะเอาขึ้นมาได้เลยล่ะ
อันที่ป้าเห็นไอ้ที่อันเน่นย่อเน่นออกมาบ่
เห็นอยู่บ่อันน่ะ
บ่
แขนมุนเลยนะ
บ่ขี้ตุ่มนะ
เหรอ
สูงสูงป่านภูเขาเลย
แม่น
เออ
โอ้
ป้าคือว่าลมมืดเมืองเลยเนาะ
เออ
เอาขึ้นมาได้อ่ะ คนละฟื้นได้หลายปีเลยล่ะ
แม่นมันมืดเลยเด้ มืดเมืองเลยเนาะ
แม่นหมดเลยแล้ว
เห็นแล้วยังแบบสะเทือนใจอะนะ
เบิ่งแล้วเลยตัวพระเจ้านะ
มันก็ใหญ่เกินไปเนาะเกินกำลังเราจะซอยได้ ขนาดอยู่กรุงเทพเนี่ยถล่มตึกเดียวนี่จักกี่มื้อยังบ่แล้วเนาะ
เออ อันนั้นก็เจ้าหมดประเทศอ่ะ
แม่น
พิพิธภัณฑ์เกษตรแล้วตอนนี้เขาจัดยิ่งใหญ่มากเลย ที่เดี๋ยวคราวหน้าได้จะส่งข่าว
ตอนไหน
ความจริงเขาจัดนะทุกวันเสาร์สัปดาห์แรกของทุกเดือน ทุกเสาร์ที่สัปดาห์แรกของทุกเดือน
อ๋อ
แต่เราไปไม่ได้ไปทุกเดือน
บ่
ไกลโพดแม้ขับรถโอ้ย8 ชั่วโมงเกือบตาย
หนูก็ขับไปเลยครับเดี๋ยวนี้หันเจ็บขาแล้วมันขับล่นเด้มันขับลายเถื่อ10 40รอบแล้วมันรอบที่8แล้วครับรถเข้ากรุงเทพ
คิดยังไง 200
นี่ก็มะขามแดงเด้เห็นบ่เออบ่เห็นหมากมันพุ่นมึงดูหมาก
คนเราเก้าเนาะ 2 4 6
สามตัว
เออ
หมากเต็มอยู่หั่น
2 4 6ทอน400แต่
นี่ มาเบิ่งเคยเห็นบ่มะขามแดง อันนี้สโลแกนเพิ่นว่าหยัง
ปอนก๋วยเตี๋ยว
ไม่แปลกไม่ปลูกไม่อร่อยฟันทิ้งอยู่นี่นะ
ห้องน้ำมันน้ำหอม อันสามตัวเอามือมากิน
ยังจืออยู่ได้สโลแกน
วางกับพื้น
เบิ่ง
มะขามแดงนะครับ
โอ้บ่ทันได้บ่เห็นติดอะล่ะมีกกมันละบ่อยู่ในนี่
มีอยู่
นี่
ดูข้างในมันครับ
พันมา
เอ้ามันโอ้แสดงว่ายิ่งแก่
สี่เลยเนาะ
แห้งแก่แห้งความแดงหายไปนี่หว่า ปกติมันสีแดงติดมีดเลยเด้
แม่นบ่ อ้าวแม่นบ่
ตอนมันอ่อนนะเออมะขามแดงเนี่ยอันนี้มันยังอันนี้มันแก่แล้วเนาะความแดงก็สิหายไป
โอ้ ยังคิดว่าอัน
เออ โอ้อันนี้ก็เพิ่งผ่าที่ลูกแกไม่ได้ผ่ามานานเลยเนี่ย
หยังก็ ยังคิดว่าต้นไม้อยู่นี่หาต้นตัดแต่งพันธุกรรมมันบ่
อืม
มันจึงมีแต่แนวแปลกๆนะ
<laughs> เออ
ไอ้แนวแปลกๆทั้งหมด
เนี่ย เดือนหนึ่งย้อน
<laughs> ไม่แปลกไม่ปลูก
หลังที่ผ่านไปนะอันนี้นี่ห้อมีดผ้านี่ อันนี้สีแดงเลยนะ
บ่
ใครมีดโดนมือบาดมือเลยนะเห็นไหม
อ๋อ
เออเฮาแกะมันก็เป็นสีเลย
แสดงว่า ความแก่
แสดงว่าตั้งแต่
ความแดงหายไป เออ
มะขามหมากนี่หนูยังไม่ได้มาเลยนะนี่เนาะ
เอามันกระปุกเจอตัวเดียวเฮาลืมคุยกันเสือ
แม่นบ่
เออจนมันเป็นโน่ยจนแก่จนใหญ่เลยนะ
หมากอันนั้นได้ค่ะพี่ปา
จากเฮาแกะก็เป็น
มา
ลำไยคริสตัลนะสุกอยู่บ่
สีชมพู
ในคิดตันยังต้นยังบ่
ยังบ่
ยังบ่ใหญ่อยู่
แดงคือกันลำไยแดงเคยเห็นบ่
แต่ลำไยแดงน่ะมีนะต้นนี้ต้นนี้ต้นนั้นน่ะมีลำไยแดงนะ กำลังดอกอยู่
อ๋อแดงลำไยแดงกับคริสตัลโคราชบ่
คนละอย่างคนละอย่าง
เอา
บ่ค่อยเอาเงินมาให้ขาซื้อ
เปรี้ยวจี๊ด
อิ่มแล้วก็เดี๋ยว
แต่โอ้
นึ่งป่าเขาละกินพอได้ไปบ้านป่าอยู่บ้านบานี่เมื่อวานเนี่ยเขาละมาเฮ้อ
ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเลยว่ามันแก่แล้วความแดงจะหายไปยิ่งแก่
อ๋อ
หกเจ็ดโตแล้วอัน
ความแดงยิ่งจืดจางไป
พอละมัดไปนี่ยายอ้อนนั่นนะ
แต่ตอนยังอ่อนๆนะแดงคัก
อ๋อในมันงามเนาะ
เขา
เอาตามคำร่ำลือซ้ำ มันแก่
แต่เก้ามันละสีแดงกว่านี้บ่
ว่าถ้า
อ๋อแสดงว่าแดงแบบมะขามแปรเลยแม่นบ่ แดงแบบนั้นเลยแม่นบ่เอาซิมึง ที่จัด
เออ ก็อย่าเนาะพนักงานเขาอันนั้นแล้วมันเลยมีทัน
มันไม่มี ลูกอ่อนบ่วะแต่ส้มมาส้ม
ลูกอ่อนบ่
นู่นเนี่ยอ่อนมันก็
ไปเบิ่งดูบ่คำลูกอ่อนมาค้ำลูกอ่อน
อู้เป็นตะคริวมี
ไปจังได้เลย
เบิ่งได้มีด
ไม่ได้ผ่าให้ไหม
ต้นนี้แดงคักนี่เนาะ
อ่ะพี่น้องครับ
ต้นนี้ตอน
ไม้แปลกที่นี่นะครับสโลแกน
ไม่แปลกไม่ปลูก
สโลแกนแล้วก็คือไม่แปลกไม่ปลูกไม่อร่อยฟันทิ้งนะครับ
ฟันทิ้ง
ต้องเป็นนะครับ ไม่แปลกไม่ปลูกไม่อร่อยฟันทิ้งแบบนี้นะครับเนาะหนึ่งในของแปลกครับมะขามแดงมะขามทั่วไปนี่เนื้อเขาก็จะเป็นสีเขียวๆขาวๆเนาะแต่มะขามพันธุ์นี้เนื้อก็จะแดงแบบนี้ครับอ่ะให้สังเกตมีดก่อน
<laughs> พี่ผางวะ
มีดก่อนเนาะ มีดธรรมดาไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเราได้ผ่ามะขามแดงปุ๊บดูไปแบบนี้ปั๊บสังเกตไหมครับ
อืม
นี่ครับนี่ครับเหมือนกับมีดบาดมือ
แดงเลย เนาะ
แดงติดมีดมาเลยนี่ครับ
อืม
เนาะนี่ครับอ่ะมาดูชัดๆลายขวางอันนี้ปาดลายขวางให้ดูครับ ว่าความแดงเขาจะแดงขนาดไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ อ๋อ
อ๋อปลาเป็นเลือดเลยเนาะ
นี่ครับยังกระเลือดเลยครับ นี
อืม่
ยังกระเลือดเลยครับในแดงแท้ครับ
โอ้แดงแห้งเนาะ
โอ้แต่
นี่ครับ
ปลา
เม็ดใหญ่เนาะ
ติดมีดแดงแบบนี้
โอ้ยอยากคือเขาผ่ายังมังกรเลยเนาะ คือเลือดมังกรเลยเด้อเนี่ย
ประมาณนั้นครับนี่คือมะขามแดง
มึงซีมึงดูมันสมแห้งบ่
สารสีม่วงแดงจะมีสารแอนโทไซยานินต่อต้านอนุมูลอิสระยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับงั้น
โอ้
ถ้าใครจะปลูกมะขามให้ปลูกมะขามแดงมะขามธรรมดาทั่วไปเนี่ยเวลามันแก่เนาะเวลามันสุกมันแก่ที่เราขายนะถ้าโลละ30 บาทมะขามแดงจะโลละ60 มะขามแดงจะแพงกว่ามะขามทั่วไป3
โอ้
เท่า
บ่
เนาะ ไออย่างนี้เดี๋ยว ช่วงนี้มะขามสุกแก่เนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะไปแกะเอาแต่เนื้อมันขายเอาเม็ดมันออกนะถ้ามะขามทั่วไปโล30 บาทมะขามแดงโลละ 60เพราะนั้นถ้าใครคิดจะปลูกมะขามตัวนี้แนะนำให้ปลูก2มะขาม1ก็คือมะขามเปรี้ยวยักษ์เพื่อเอาไว้ทำแช่อิ่ม
โอ้ อ๋อ
2มะขามแดงแบบนี้ครับมะขามแดงนี่เอาไปกิน ก็มีประโยชน์เพราะสารสีม่วงแดงนะครับสารแอนโทไซยานินต่อต้านอนุมูลอิสระยับยั้งเซลล์มะเร็ง นะแพงมากครับใช่ใช่
นานเท่า กินเข้าไปมืดเลย
บ่ไหวเว้ย
<laughs> สมจี๊ดแล้วเนาะ
<laughs> เปรี้ยวคักมะขามแดง
นี่แหละไม่แปลกไม่ปลูก
อันนี้แม่นบ่ได้สมเด้
มันแก่แล้วเฉยๆลกอันนี้นะแต่ถ้าช่วงที่แดงๆนี่เปรี้ยวคัก
อืม
ป้า
หรือว่าแก่มามันจะหวานหมดเนาะ
บ่เคยเห็นแบบว่าจนว่าเป็นอันนี้เนาะ
เราจะเอาไว้ให้มันสุกสักลูกว่าอยากรู้ว่าแก่สุกมันจะหวานมันจะเปรี้ยวมะขามแดงเราเอาไว้พิสูจน์
อันนี้ปลูกกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ปีเดียว
ปีเดียว
แต่ปลูกจากกิ่งตอนเนี่ย
อ๋อ มีต้นอยู่บ่
มี ทีนี้
เอาไปลองเนาะ
ได้ทีนี้เราจะบอกว่า เราปลูกการเตรียมหลุมจำได้นะพืชรากตื้นให้ปลูกอย่าฝังพืชรากลึกให้ฝังอย่าปลูกฉะนั้นมะขามเป็นพืชรากลึกการเตรียมหลุมล่วงหน้าอย่างน้อย1 เดือนก็เอาไปปลูก มันก็รับธาตุอาหารเจริญเติบโตไว อันนี้เปรี้ยวปกติ
รากลึกอย่าฝัง ราก พืชรากตื้นอย่าฝัง พืชรากลึก
พืชรากตื้นให้ปลูกอย่าฝังพืชรากลึกให้ฝังอย่าปลูก
เข้าใจบ่ หมายถึงว่าคันพืชที่แบบอย่างเช่นพืชที่มันหาแก้วเลิกๆหั้นนะ
อืม
ให้ขุดหลุมเลิกๆคันพวก
อืม
แบบมะเพ็ดมะเขือหยังทั่วไปพืชรากตื้นนี่เราขุดกว้างๆไว้
ไป
บ่แม่น
เดี๋ยวพาไปดูต้นมัน
ไป
โอ้ย
อาจับ
โอ้ยิ่งตึงเนี่ยค่ะนี่มันจะตึงทั้งขาเลยนี่
โอ้ให้บัวคำลอก
หมด
หมด
มันอยู่ตรงนี้มะขามแดงหมดเกลี้ยง
อ๋อ
เพราะสองสามมีคนเข้ามาหลายก็เลยน่าจะไม่เหลือ เดี๋ยวรอชุดจะตอนใหม่ฝนนี้
บ่
ตอนกิ่งเยอะตอนกำลังไล่ตอน
อ๋อมาอันนี้
มายังล่ะ
ลิ้นจี
ลิ้นจี่อย่างนี้
นี่ลิ้นจี่
ลิ้นจี
ได้สิสุกแล้วบ่คำ
บอ
เอากะแม่นมันเรื่องแล้ว อ๋อลองแฮกอยู่ไสก็
ต้น
อ่ะ
พี่ป้าแฮกนะนั่นไง เห็นบ่
อืม
แฮกไปซะล่ะ
แฮกหมดแล้ว
แฮกหมดแล้ว
เหลือแต่ต้นจริงมันอยู่ข้างหลังไอ้เมียขึ้นนะเอาไปปลูกเลยเนาะ
เอาไปแล้ว
ลองยัง เคยลองลูกมาหรือยัง
อ๋อ
เนี่ยลูกแดงๆเนี่ย
อ๋อไปเบิ่งดู
เนี่ย
อ๋อนี่
มิราเคิล
เด็ดลูกแดงมาลูกหนึ่งอย่าเพิ่งกินนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งกิน
มันเป็นจังได๋ก็หือหนูบ่จือดอก
นะ อันนี้ไปเด็ดมะนาวนั้นลูกหนึ่งมาลูกใหญ่ๆ ลูกไหนใหญ่สุดเด็ดมาลูกหนึ่งลูกนั้น
ลูก ข้างล่างบ่หรือว่าลูกนี่
ลูกไหนก็ได้ใหญ่สุด โอเคกัดโลดมะนาวนะกัดเลย
กัดเลย
กินเลยว่ามะนาวเปรี้ยวหรือหวานลองพิสูจน์เบิ่งดู
พิสูจน์
กัดเลย
สมไอ้คม
บอกมันต้องกินทืนข้างในมาก่อน
เออต้องกัดข้างใน
กัดให้กินน้ำมันให้ได้ มันนั้นต้นนี้ได้ไปยัง
มันบอกเข้า
เอากัด
เดี๋ยวค่อยไปเอามีดปาดคือจะบอกว่ามันนี่มะนาวเปรี้ยวเนาะให้เอามีดปาดแล้วกินมะนาวเปรี้ยว กินมะนาวเปรี้ยวเสร็จปุ๊บแล้วเปลี่ยนมากิน ต้นมหัศจรรย์มิราเคิลลูกนี้อมให้มันควบปากแล้วกลับไปกินมะนาวเปรี้ยวลูกเดิมใหม่มะนาวเปรี้ยวจะหวานจ๋อย
เออจังได๋จังไปพิสูจน์
มันมหัศจรรย์ เนาะต้นนี้วันนั้นได้ไปไหมทิพย์เนี่ยยังไม่เคยไปมั้ง
บ่ได้เอาไป
โพเงินโพทองโพสามกษัตริย์โพเจ็ดสี นี่เป็นไม้มงคลเหมือนต้นนั้นปลูกไว้เป็นร่มรื่นเงาสวยงามอันนี้เอาไปปลูกเลยเด้อ
ค่ะ
เอาไปเลือกเอาไปปลูกเลย
อืม
มื้อนั้น
อะไรอีกที่ยังไม่ได้วันนั้น
อ๋อมื้อนั้นบ่ทันได้ตัดเด้เนาะ
อืม นางชิดา
เออใหญ่เลยค่าต้น
สะเดาดำก็เอาไปปลูกกันแล้วหรอวะ
เอาแล้ว
เออ
มันเหลืออยู่ต้นเดียวเอาไปอีก
เอออ่ะ
แม่มักอยู่
เออเลือกเอาเลย
นี่ <laughs> ใหญ่เลย
เออ
ไอ้อันนี้ตัดมาใหม่ที่นี่
อืม
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้ในข้างในจะเป็นสีชมพูเด้พันธุ์นี้
อ๋อ
เออ ข้างในเป็นสีชมพู
ไอ้อันนั้นบ่ อหย่างก็ซื้อมัน
นี่ชา
ฮะลีนซ่า
บอกมันยังอันนั้นยังมันยังไม่เข้าข้างใน ยังไม่ได้ โดนน้ำเปรี้ยว
อืม แซ่บ
ต้นสะเดาดำนะเอาไปซาเอาไปซองต้นบ่มือนะ
เออ
ต้นหนึ่งมันตาย
เออเออ ก็เลือกเอาไปปลูกใหม่เลย
ใจเป้นั่นมันแหละมันหักอะนะ
โอ้
อ่ะก็ห้องน้ำก่อน
อันนี้ก็มาเกี่ยงเนาะ มะนาวหรือมาเกี่ยงคะเนี่ย
ไหน
นั่น
มะนาว
โอ้มะนาวหวาน
มาพิสูจน์นี่ก่อนมาเอามีดผ่าก่อนไหม จะได้รู้ว่ามิราเคิลมหัศจรรย์จริง อ่ะมีดปาดเลย เออโอ เออโอ้ย
เอาลองซีเบิ่งมาดิ
อ่ะ บีบเข้าปากรถบีบเข้าปากรถ
ครับตัวนี้ปากมัน
มัน
ยิ้มยับยิ้มยับ บีบเข้าปากแล้ว
เออ
อืมอืม
เอาอีกบีบหน่อยนึงให้มันทั่วปาก โอเค อ้าวทีนี้ อมมิราเคิล
อมเลยบ่
เคี้ยวนั่นแหละไม่คือว่า
เกี่ยว
คือเราอมนะ
หมด
ให้มันเต็มปืดปาก
กินกัดหน่อยกัดให้มัน
ให้มันทั่วหมดปากนะ
กัดให้มันเหลือแต่เม็ดแล้วก็เราก็อมมันคั่วปาก อมให้มันเหลือแต่เม็ด
แล้วกลับมากินมะนาวอีก แต่มันสิว่า
เมื่อกี้มะนาวเปรี้ยวจี๊ดเนาะให้อมให้มันคั่วปากก่อน สักประมาณครึ่งนาทีหรือ1 นาที แล้วค่อยกลับไปกินมะนาวใหม่
มันอื่นหมดเลยบ่
จากเปรี้ยวนี่นะจะอยากกินหมดทั้งลูกเลยมันจะไม่เปรี้ยว อ่ะอันนี้ลองคายเม็ดออก
มันหวานบ่หมากนะ
โอเค
หวานบ่
โอเคนี่บีบมะนาวเข้าปากใหม่
อืม
เป็นยัง
แซ่บเด้
น่า
<laughs> มันเป็นยังไง
ไม่เปรี้ยวความเปรี้ยวหายไปไหนเดี๋ยวนี้ เออ
มันเป็นไง
อืมหวาน
โอเค หวานบ่
อืม
นั่นแหละคือ
ไม่แซ่บ
ลูกมหัศจรรย์เนาะ
เอาใส่ไหม
มันมหัศจรรย์คือจากเปรี้ยวก็จะกลายเป็นไม่เปรี้ยวหะนะ
อ๋อ ขนาดเลยวะมันบ่สมจังหน่อยเลยว่าหรือจังได
สมน้อยเดียวแบบสมหวาน แซ่บ
อ๋อ
ความจริงมันจะไม่มีความส้มเลยนะถ้ามันคั่วปากทั่วปากจริงๆนะ แล้วก็ลูกให้มันแดงกว่านี้หน่อยนึงอันนี้ลูกยังไม่แดงเชิงเท่าไหร่
ค่ะ
ต้องแดงกว่านี้หน่อยนึง เนาะ
เออเศร้าเลยต้องคันปาก
โอ้ดอกแคแดง โอ้ได้ห่อเนาะหมากอันนี้ก็ได้ห่อบ่
หมากม่วง
มะม่วง สิพาบัวคำไปเบิ่งกล้วยต้นหนึ่งออก2 3 วี4 4วีก็มีเพิ่นว่าขออภัยด้วยพี่น้องสะเออ
เจ้าได้บอกเสือกินบ่
มักเขือ
ก็มีอยู่
อูปลา
อันนี้ตอนหนูมาบ่ทันได้มีได้นี่คลองเนี่ย
วันนี้เขาจะเก็บให้เนี่ย
อ๋อ
อุ้ยปลา
ป้า
เออ
กินหรือว่าซื้อกิน
ซื้อกินอยู่ซะ
สื่อกิน
เก็บเอาเดี๋ยวเขาเอาถุงมาเก็บนี่
แต่ก็ปลูกอยู่ในสวนหันมันนั่น
โอ้มักพริกขาวนี่แหละมักพริกขาว
โอ้นี่เด้
อ๋อนี่บ่
ใส่
นี่เด้
ตอนนั้นทิพมานะบ่ทันได้มีของเลยนี่พี่น้อง เพิ่นขุดใหม่เด้นี่
โอ้
พี่เพิ่งดู
เออเพิ่นก็เอาเสื้ออันนี้มามัด
เอ้ามันออกอันนั้นเลยบ่หนูคิดว่าเพิ่นต้อนออกทางกอกอีกอันหนึ่งบ่แม่น
มันเป็นพันธุ์มัน
โอ้ กล้วยซองวีเลยเอ้ยบ่แม่นกล้วยซองเครือ พี่น่ะ
อู้คักเว้ย
ออกในนี่เลยเนาะ
เดี๋ยวขอไปครูมาเก็บ
เอ้าอันนี้สามเครือตัวนี้ค่ะ อันนี้สามเครือเด้
อ๋อ เออนี่อย่าลืมสีพุทธินี่นี่มันแยกออก
เออสี่เครือพุ่นน่ะ ออกอันนั้นจะได้เนี่ยเนาะ
มันเป็นหวี
มึงพี่น้องป้า กล้วยเพิ่น
อยู่บ้านท่านนี่โอ้ยมาคอเหล็กเลยนี่
สี่วีเอ้ยสี่เครือ
จะเสือบ่อยู่บ้านมาคอเหล็กกันแล้วนี่
แล้วก็ ตอนนั้นมันมีต้นแฮกจักอยู่ไสเนาะ
ยังตอนให้
เอากินแหละป้ามาเคียบไปเบิ่งดู
โอ้
ป้าพี่น้องบักไออันกล้วยสี่เครือวันนี้มาเคลียร์เบิ่งดูนี่แท้หรือปลอม
น้อยนะ แท้
แท้บ่
อย่าบีบอย่าบีบซ้ำ
คือของปลอมแล้วเนาะ
นี่อยู่หลุมอยู่หลุม
ฮะเออพี่นะป้า ตอนนั้นเขามานะบ่ทัน บ่เห็นได้นี่ พันยังเนาะนี่
ฮะ
ส้มโอมือ
ไปย่างไปพุด
อ๋อ
มานี่มานี่ <laughs> นำทางเองบ่เคยมาจากเถื่อนี่
พี่ป้าเพิ่นเจ็บขาเนาะเพิ่นบ่ได้มามีแต่ พี่ เพิ่นพี่พามาบ่แม่นตัวนี้บ่กกแฮก
อ๋อนี่สมโอมือ
โอ้นี่ให้ปู
โอ้เห็นแล้วนะ
บ่เก็บก็ได้นะพี่พอได้กินอยู่
นี่
โอ้นี่เด้
เนี่ยสมโอตีนไก่
ส้มโอ ส้มโอมือ
คือกับตีนไก่
มึงดูเนี่ยนะ อันนี้ปูเพื่อความสวยงามติเนาะ
กินบ่ได้บ่
หัวมันสิมีในบ่ โอ้มึง
มันสุกอะติ
เบิ่งดูนี่เนาะ <laughs> เคยเห็นบ่
นี่
ส้มโอมือ
เนาะนี่คือเล็บตีนไก่นะ
เออเนาะ มันอันนั้นเนาะ ส้มโอมือนะ พี่ ตอนน้อยๆก็เป็นจั่งซี้มาเลย นะ ไก่พันธุ์เพิ่นก็เลี้ยงเลย
นี่เก็บไข่อยู่บ่ไก่มาซอง
หึ
มาซองไข่ไก่ <laughs> ได้เพิ่นกำลังไข่อยู่นะ
นาว โอ้ ตัวนี้มันเป็น บักนาว มักขี้หูด เออน้อยๆหนึ่งก็หมากเลยเนาะ
ใช่
นี่เจ้าหน่อยของเอื้อยก็หมากแล้วซั่น
น้อยแต่ งามันแข็งแรงได้หันบ่ ของเจ้าน้อย แต่งามันยังอ่อน
เออ
อันนี้
เออเออก็เอาไปซั่นนี่แหละ
มันแก่แล้ว
เราก็ใส่ปุ๋ยเด้ เดี๋ยวดอกแค ดอกแคก็ยัง เออเออดอกแคเอามาแต่พุ่นเนาะ
นี่ต้นกล้วย ส้มโอมือ
นี่บ่คำ โตอันหูขนมแฮกตะ นี่มา ซีๆแล้วดมมึงดู
ไม่มันนี่บ่
เออ เอา แล้วดมเบิ่งคือบ่ขนมแฮก สีแห้งๆให้มันอันนั้น ได้ยินฮอดพี่
คิว
กินขนมแฮกเห็นบ่ บ่ฮู้ว่าขนมแฮก
โอ้แต่บ่แม่นกิน
บ่แม่นเด้อก็ขนมแฮกเอาใกล้ๆหน่อยนึง <laughs> นี่นี่มันใกล้เมื่อกี้มันได้ยินกินมาเด้อ มันสิเป็นเย็นๆแม่นบ่ เอ้าบ่รู้สึกว่ะ มันเป็นอันนั้นเด้เมื่อกี้ยังได้กินมาฮอดเอื้อยพี่นะ นี่ เย็ดมัน มันกินใกล้
คิวอ่ะ
มันเป็นน้ำมือตัว
เฮ้ย
นี่ประมาณนี้เห็นบ่ หั่นคือเห็นบ่
คล้ายๆขึ้นหน่อยนึง
เราต้องซีๆให้มันนะ
เตรียมถุงเพื่อสิแกะกินนำ
กลับบ้าน ได้หยังอีก ได้หลายเลยพี่น้องมื้อนี้ เครื่องกิน ข้าวโพดมะเขือเทศโอ้ได้ครบทุกอย่าง
ใส่ถุงไว้
พี่น้องมาเบิ่งสภาพเราตอนนี้มานั่งรถ มานั่งโหลดคลิปตอนนี้ เหตุผลที่เราลงคลิปบ่ทัน ก็คือ สัญญาณบ่ดี <laughs> ตอนนี้ออกเดินทางได้พี่น้อง เพราะ ได้ครบทุกอย่างแล้วตอนนี้
บ่อดตายวะ
<laughs> บ่ตายแล้ว ได้ครบทุกอย่าง หมากสาลีดิบก็มี
มีดก็มีได้ไว้ให้ปาดมังไหม
มีด <laughs> มานับตั้งแต่หมากม่วงหมากเลน
มักเลนมักเขือ
หมากเขือหมากข้าวโพด
มักกะโพด มาไง
ข้าวโพดต้มแล้วก็ข้าวโพด
ข้าวโพดดิบ
แล้วก็บ่
ห่อกาบ
ฮอกกาบได้ครบทุกอย่าง
<laughs>
<laughs> นับแต่ขนม พัดลม
น้ำดื่มก็มี
น้ำดื่ม เตาลม
ไปเปิดห่านได้แล้วเนี่ย
<laughs> ได้หมดแหละกลับบ้านได้ <laughs> ตอนนี้เออสิเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องวันนี้ เมื่อใดเลยติ <laughs> ได้แล้วบ่ <laughs> ตอนนี้ก็เลยเฮามาซื้อหัวอาหารก็เลย ถามเพิ่นว่ามีไวไฟบ่ ฮ้อน
แล้วเพิ่นว่าจังได๋
ตอนนี้ แอร์ก็บ่ได้ติดแอร์ก็บ่ได้ติด รถก็บ่ได้เปิด พี่เปิดประตูหน่อยเดียวยังเปิดทางนี้ก็บ่ได้ยันรถ <laughs> ตายแน่ๆ ฮะ หาบ่อนแหวใหม่เด้อนะ โทรถามเด้อ FC หาให้แหวบ่
FC ว่าบ่ต้องมาแล้ว
<laughs> ตอนนี้มาแวะใส่น้ำมัน
ใส่เต็มทางไว้แล้วเนาะ กับเรา เต็มทางค่ะ แวะเติมน้ำมันแล้วก็ เข้าห้องน้ำห้องในเรียบร้อยพี่น้องเดินทางต่อ คลิปนี้ก็ยังบ่ฮอด บ้านอยู่เด้ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่าสิฮอดบ่ <laughs> ลุ้นกันต่อไปอีกพี่น้อง
รุ่นระทึก
มื้อนี้ก็ไปเยี่ยม พี่ป้ากับครอบครัวเนาะ สวนฮักสกลมาแล้วก็เพิ่นให้ ต้น สะเดาเนาะสะเดาของทิพย์มันเหลือต้นเดียวยามมันบ่รอด
แต่ แต่ต้นยังอันนั้น
แล้วก็ต้นโพเงินโพทองรถ7ซีพุ่นได้ค่ะ
บอก
ลายซีแม่นเอามาปลูกให้มันงาม
เตากินก็
แล้วก็เพิ่นให้อันนู้นอันนี้สารพัดมาเนาะ
โอ้ยหาเราไปแล้วคลิปนะ
สารพัด แล้วตอนนี้ก็เดินทางต่อพี่น้อง แวะลงคลิปอีหยังก็เรียบร้อยหมดแล้วสบายใจหายห่วง ขับรถต่อบัดนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิจะไว้เพียงเท่านี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งโฆษณาแบบบ่ข้ามเพื่อเป็นกำลังใจให้สองพี่น้องและก็ทีมงานเราทุกคนเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สบายดี บ๊ายบาย